พอพอพอ ฟินเฉย
นี่ลูกสาว โอ้โหกูจะยิง มีอ้วกแล้วหัวเลยวะ ติดฝาน้ำ
เฮ้อหน้าขาว ผีหลอก
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอ้ หน้าขาวผีหลอก
ได้เล่นเป็นคนที่สอง ยินดีต้อนรับเข้าสู่อารีนา สร้างแลนด์มาร์ค เปิดพิธีมอบรางวัล Double สิบสอง เก้า เชิญพักผ่อนในห้องพัก Double สองเสี่ยงดวงตาฉันแล้ว Double สิบสอง ตาฉันแล้ว หก เลือกฟังก์ชันพิเศษ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
สร้างแลนด์มาร์คพิธีมอบรางวัล Double สิบสอง สิบ Double สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค
เปิดพิธีมอบรางวัล Double
สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค
เปิดพิธีมอบรางวัล เปิดพิธีมอบรางวัล
ใช้การ์ดป้องกันนะ ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ ห้า
เปิดพิธีมอบรางวัล Double
สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค
เปิดพิธีมอบรางวัล เปิดพิธีมอบรางวัล
ไม่นะ ตาฉันแล้ว
Double
สิบสอง ตาฉันแล้ว
Double
สอง
ฟังก์ชันพิเศษ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบ
สร้างแลนด์มาร์ค เปิดพิธีมอบรางวัล ฟังก์ชันพิเศษ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดเปิด
พิธีมอบรางวัล
สุดยอดตาฉันแล้ว เจ็ด เลือกฟังก์ชันกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้ายกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
พิธีมอบรางวัล
สุดยอด สุดยอด สร้างแลนด์มาร์คกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
สร้างแลนด์มาร์ค พิธีมอบรางวัล
สุดยอด สิบ สุดยอด
Double
สอง เลือกฟังก์ชันพิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
สร้างแลนด์มาร์ค พิธีมอบรางวัล
สุดยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เออทำไมจะไฟไม่ปิดเหรอจะได้นอน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สาม ยินดีต้อนรับเข้าสู่อารีนา เก้า สร้างแลนด์มาร์ค เจ็ด Double สี่ กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย ตาฉันแล้ว เก้า สร้างแลนด์มาร์ค กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย สร้างแลนด์มาร์คกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล พิธีมอบรางวัล สิบเอ็ด เก้า มาถึงการ์ด robot สาม ตาฉันแล้ว สาม กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
เปิดพิธีมอบรางวัล
Double สิบสอง Double สอง Double สองเชิญพักผ่อนในห้องพัก ได้ยึดพื้นที่แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค สาม เก้า ตาฉันแล้ว เก้า ใช้การป้องกันนะ ไม่นะ สิบ เจ็ด สิบ ตาฉันแล้ว เก้า กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
สร้างแลนด์มาร์ค พิธีมอบรางวัล
ห้า
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค ห้า
เปิดพิธีมอบรางวัล
สิบเอ็ด เชิญพักผ่อนในห้องพัก
ตาฉันแล้ว Double
สอง เลือกฟังก์ชันพิเศษเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
กรุณาเลือก
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
พิธีมอบรางวัล
สร้างแลนด์มาร์ค กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
พิธีมอบรางวัล
สุดยอด ตาฉันแล้ว
Double
สิบสอง ตาฉันแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
หก ห้า
ได้ยึดพื้นที่แล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค สิบเอ็ด สิบเอ็ด ตาฉันแล้ว
Double
สิบ ตาฉันแล้ว สาม เชิญพักผ่อนในห้องพัก สาม สร้างแลนด์มาร์ค สิบ ห้า
ถึงมาถึงการ์ด robot
ตาฉันแล้ว
Double
หก ตาฉันแล้ว สิบ
Double
หก สร้างแลนด์มาร์ค สาม ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่รู้ ไปแม่แม่ว่ามันอยู่
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
Double
สี่
เลือกฟังก์ชันพิเศษ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย กรุณาเลือกสร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์คทีมมอบรางวัล
ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด เชิญพักผ่อนในห้องพัก
Double
สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค สี่
เปิดพิธีมอบรางวัล
สร้างแลนด์มาร์ค
Double
สอง สร้างแลนด์มาร์ค
พิธีมอบรางวัล
สี่ สร้างแลนด์มาร์ค
พิธีมอบรางวัล พิธีมอบรางวัล
เย้ Double สิบ ใช้การ์ดป้องกันนะ ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ
Double
สี่ เก้า ตาฉันแล้ว สี่ ไม่นะ
Double
สิบสอง เก้า
เปิดพิธีมอบรางวัล
สี่ ตาฉันแล้ว ไม่นะ ดวงไม่ดีเลยวันเนี้ย